ทำไมคุณทำกระจกอีกแบบหนึ่งอะ ทำไม่เหมือนผมแฮะ
ตอนนั้นกระจกผมขาดกัน
ยังก็ทำอันนี้ไปแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวขออย่างหนึ่งก่อนผมหิว เอาเผาเนื้อไก่ก่อน
ผมก็หิว อ้าวกระจกหมด อัดแล้ว เชิญพูดของคุณ
เอาไม่พูดชื่อรายการ
ตอนนี้เราอยู่ในรายการ KLPPKS นะวันนี้บลาบลาบลาคุณพูดสิครับ
สวัสดีครับ
นี่แน่ วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาแบบ อะไรเนี่ยเดี๋ยวหนึ่ง เอาชีวิตรอดครับเอาชีวิตรอด
โอเคครับงั้น
ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดไม้ครับ
ก่อนอื่น จะปั๊บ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  ตัดไม้ตัดไม้
เอ้ยเฮ้ยนายขโมยไม้เราไปหมดเลย
อ้าวเหรอ ก็เห็นตีอยู่เนี่ยตีอยู่เนี่ย
เอาใช่
ไม้ผม จับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วต้นหนึ่ง
คือว่าเราไปหาทำเลดีๆก่อนเอาเฮ้ยหายอ๋อเราไปหาทำเลดีๆก่อนดีไหมครับ
ขอตัดต้นนี้ก่อน
แล้วก็เราค่อยแบบ เคขุดเอาต้นกันแล้วกันนะ
อิช พอยัง
ผมมีไม้อยู่15แล้ว
เอ้า ทำคำติ๊ก แป๊บหนึ่ง ฉับ โอเคได้ครับติ้งแล้ว สติ๊กพร้อม ทำอาวุธก่อน เอาไปหาทำเลกันเลย
ไปลุยเลยครับนำเลยครับ
เชิญ เอา นำไปไหนดี
ไปต่อไหมครับก่อน
นำเลยสิครับ เฮ้ยคุณทำไมว่ายน้ำไวจัง คุณอยู่ไหนเอ้ย เฮ้ยอยู่เอ้ย ไปเร็ว เน็ตผมเต่า
ผมกำลังหันไปมองคุณอยู่เนี่ย
ใช่ใช่เห็นอยู่ครับ คลิปนี้จะแบ่ง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ย เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ ขึ้นขึ้น เฮ้ยคุณกระโดดขึ้นเหรอ ตรงเนี้ยนะ เหรอ
ตรงไหนก็ได้ครับลุยเลยครับ
ไม่เรียบ
เชิญครับ เอาหาที่เรียบๆหน่อยก็ดีนะครับ
นั่นไงเจอแล้วมันมีบ้านอยู่ด้วยอ่ะของใครอ่ะ คุณหรือเปล่าอ่ะ
สร้างไว้ก่อนแล้วครับ
แอบไปจิกเกลือ เฮ้ยหิวแล้วอ่ะหิวแล้ว ในนั้นยังไม่มีของใช่ไหม ช่วยกันขุดทรายไปเผาก่อน คุณเงียบแล้ว เงียบแล้วครับ
อะไรครับมีอะไรครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ยเฟรมเหรอ
ผมชื่อเอ็มครับ
โอ้โห ชื่อลุกเป็นไฟมาก เฮ้ยไปโดนกันซะอ่ะพอไป มุ่งหน้าสู่บ้านเดิมของคุณ เฮ้ยตก ช่วยด้วย
แล้วก็ช่วยระวังเอ้ยน้ำระวังอย่าตีน้ำบอกว่าน้ำ
เฮ้ย <laughs> อันตราย อันตราย
ไม่เชื่อผมเลย
ไปไปไป อันตรายแท้ครับ เนี่ยเหรอบ้าน เจ๋ง
แอบมาสร้างไว้ก่อนแล้ว
เข้าไปเลย โอเคมีของด้วยเจ๋งเข้าไปใหญ่ เอ้าทำกระจกแล้วนี่นา เอาไม้เผาไม้ดิ คุณทำไม่นี่สิครับ เผาหน่อยฮะ เอ๊ะ
เอาไม้ไหมครับ
คุณตีไก่เหรอ
ไก่ เฮ้ยนาย
ครับ
อยากได้แบบสูตรแบบกินแล้วเนื้อเต็มเลยไหม
เหรอมีด้วยเหรอ
ลากไก่ลงไปกินในน้ำลากไก่ลงไปกินในน้ำเต็มเลยเชื่อ
เหรอ เชื่อได้เหรอ เชื่อดี เหรอ
ผมเผาเนื้อไก่ก่อน ได้มาเยอะแยะเลยเนี่ย
ทำได้เหรอ ฟับฟับ แล้วก็ อุ๊ยลืม
เฮ้ย เดี๋ยวผมไปหาอะไรมาให้กินก่อนแล้วกันถ้างั้นนะ
ครับ ก่อนอื่นครับ
แป๊บหนึ่งนะ
ขวานก่อนแล้วกัน แล้วก็ครับ ครับจอบ แล้วก็ครับ ที่ขุดดินแค่นี้พอ โอ้ย โอเค งั้นผมไปหาไม้นะ
เฮ้ยแกะไม่มีหัวเมื่อกี้
หาแกะ หาแกะ
ผมได้3 อันแล้วเนี่ยขนเนี่ย
เดี๋ยวขุดไม้ไปทำให้ หา 6 อัน
เดี๋ยวผมขุด cobblestone ไปให้นะครับเดี๋ยวผมขุด cobblestone ไป
cobblestone เนี่ยผมไม่ขุดก็ได้ ผมคราฟของไว้แล้วเนี่ย ครับ คุณอยู่ไหนครับ
ได้แล้วคุณอยู่ไหนครับ
อยู่ไหนอะครับ
กำลังขุด cobblestone อยู่เขาครับ ได้มา32 อันแล้วครับ
cobblestone เหรอครับ
เอ้ยเกือบตาย
อยู่ตรงไหนอะครับ
ผมอยู่หลังคุณเนี่ยแหละครับ
ฮะ อ้าว cobblestone มา